เช้าวันนี้ ผมตื่นมาด้วยอาการที่งัวเงีย จริงๆวันนี้ควรเป็นวันที่พักผ่อน หลังจากการซ้อมมาหนัก ผมลองคิดดูอีกที ใช่สิ วันนี้เราต้องออกเดินทาง การเดินทางคืออะไร คือการค้นหาตัวตน หรือการพบเจอสิ่งใหม่ๆ คือสถานที่ใหม่ คือความรู้สึกใหม่ ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำที่มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาหิมาลัย แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างพรมแดนไทยลาว และถือเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของจังหวัดหนองคาย ผมเดินทางต่อ และสังเกตบริบทรอบๆของสังคมผู้คนในบริเวณนี้ เมื่อผมเดินทางเข้าสู่เขตภูห้วยสัน ผมก็เดินทางมายังจุดกางเต็นท์ มนุษย์กับธรรมชาติมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นมานาน มนุษย์ก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของธรรมชาติ ในการดำรงชีวิต ธรรมชาติจึงเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เช่นกัน และนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่ผมตัดสินใจเดินทางมาที่นี่ เพื่อมาดื่มด่ำกับธรรมชาติ แสงแดดที่อ่อนลง พร้อมกับลมหนาวที่พัดผ่านเข้ามา ทำให้บรรยากาศดูจะอบอวลไปด้วยรอยยิ้ม ที่ได้เดินทางเข้ามาสัมผัสกับริมโขง ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของผม ที่ได้เดินทางมายังริมโขง การเดินทางครั้งนี้ ทำให้ผมนึกถึงวัยเด็กและเพื่อนๆ ที่ภายในช่วงชีวิต นั้นดูเหมือนว่าจำนวนของเพื่อนๆ จะเป็นตัวส่งชี้วัดความมั่นคงของมิตรภาพ และถึงตอนนี้ ก็จะเป็นหน้าที่ของพระจันทร์ ที่จะมาฉายแสงในยามคืน และวันเวลาก็ล่วงเลย มายังเช้ามืดของอีกวัน เราไปยังจุดบริการรถอีแต๊ก และขึ้นไปยังภูห้วยอีสัน ซึ่งเช้านี้ก็ลุ้นว่าจะมีหมอกมาหรือไม่ ซึ่งด้วยกับสายลมจางๆ จะมีโอกาสน้อย แต่การเดินทางของเราไม่ว่าจะเป็นยังไง เราก็มีความสุขเสมอ ที่ได้ออกจากบ้าน ออกมาทำอะไรที่ตัวเองชอบ ขอบคุณตัวเองที่มายังจุดจุดนี้ ตอนเด็กๆอยากจะออกมาเที่ยว แต่ตอนนี้พามาแล้ว กับสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และทำให้ผู้คนหลงใหลในธรรมชาติ กลับกลายเป็นวันที่พักผ่อน ที่ร่างกายเต็มไปด้วยความสุขกายสุขใจ ที่มีธรรมชาติล้อมรอบ ซึ่งในชีวิตเราก็เปรียบเหมือนโซ่จักรยาน ที่มีทั้งตึงและหย่อน ถ้าหากใช้ชีวิตตึงเกินไป ชีวิตก็อาจไม่มีสีสัน แต่ถ้าหากใช้ชีวิตหย่อนเกินไป ชีวิตคุณก็ไม่มีอะไรเลยเป็นชิ้นเป็นอัน และจงใช้ชีวิตให้พอดี มีทั้งตึงและหย่อนแล้วแต่ช่วงเวลา ถ้าคุณไม่ยอมเปิดรับสิ่งที่ขัดกับความเชื่อของตัวเอง คุณจะไม่มีวันเข้าใจในสิ่งที่คุณเชื่อได้ลึกซึ้ง คุณควรทำความเข้าใจให้มากที่สุด ก็คือสิ่งที่ท้าทายความเชื่อของเรานั่นเอง ขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะพาตัวเองไปเปิดโลก และทำให้กรอบขยายมากขึ้นจนไร้จุดจบ